ยังคงอยู่กันในเรื่องของสืบสานประเพณีนะคะพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยสมาคมพุทธสมาคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะร่วมแถลงข่าวจัดงานสมโภช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีวัดเจดีย์แก้วอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเตรียมขึ้นชื่อมรดกโลกค่ะ ที่วัดรัตนารามหรือว่าวัดแก้วอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการจัดแถลงข่าวการจัดงานสมโภช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีเจดีย์วัดแก้วโดยมีพระครูพิทักษ์เจติยานุกูลเจ้าคณะอำเภอไชยาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายอำเภอไชยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายกพุทธสมาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะร่วมจัดงานร่วมกันแถลงข่าวเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ความเข้าใจในการร่วมรักษามรดกวัฒนธรรมและชาวไชยาจากอดีตสู่ปัจจุบันรวมถึงเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเป็นเครื่องนำทางสู่อนาคตสร้างศรัทธาและปรัชญาในพระพุทธศาสนาส่งเสริมความสามัคคีและกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนโดยได้เรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆภายในงานอีกทั้งเป็นการเตรียมการยกระดับยกระดับมรดกสถานที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะขึ้นเป็นมรดกโลกด้วยจึงตั้งชื่อว่าเป็นการเปิดการเรียนรู้สู่อาณาจักรศรีวิชัย
โดยภายในงานนะครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการกุศลวิ่งสมโภช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีศรีวิชัยแอชชัยยาเป็นการวิ่งชมเมืองโบราณนะครับไหว้พระธาตุชัยยาระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรกิจกรรมเสวนาตามรอยลูกปัดชัยยาพิธีบวงสรวงชุมชนเทวดาและก็อดีตบุรพาจารย์กิจกรรมทางวัฒนธรรมและก็มวยชัยยานะครับรวมถึงการการแสดงแสงสีเสียงประวัติชัยยาซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดรัตนารามหรือวัดแก้วอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ